เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
คุณรู้หรือไม่ว่าการเล่น Facebook ในปัจจุบันไม่ได้มีแค่การโพสต์ข้อความ โพสต์รูปถ่ายหรือว่าแชร์คลิปวิดีโอเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้โลกยุคดิจิทัลก้าวไปไกลกว่านั้นมากค่ะ มันทำให้เราได้เห็นทุกอย่างแบบเรียลไทม์หรือว่าเห็นเหตุการณ์ทุกๆสิ่งไปพร้อมกันกับที่มันเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว นั่นทำให้เราได้เห็นการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook กันมากขึ้น แล้วถ้าวัยเก๋าอยากจะ Facebook Live กับเขาบ้างจะต้องทำยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเก่งกวิศราปัทมสูตรนะคะ วันนี้เก่งจะพาวัยเก่าเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างมั่นใจ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นเพื่อนๆทำ Facebook Live กันแล้วรู้สึกโอ้โหสนใจอยากลองทำบ้าง แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง และก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้ Facebook Live ของเรานั้นดูน่าดึงดูดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะเก่งมีวิธีง่ายๆในการทำ Facebook Live ให้น่าสนใจมาฝากกัน ส่วนจะทำยังไงนั้นมาชมพร้อมกันในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ค่ะ Facebook Live เป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Facebook ที่สามารถทำการถ่ายทอดสดเรื่องราวต่างๆผ่านสื่อโซเชียลได้ โดยผู้ที่เป็นเพื่อนของผู้ใช้งาน หรือว่าผู้ติดตามในเพจใดๆของ Facebook จะสามารถเข้าร่วมชมการถ่ายทอดสดนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ และถ้าเกิดหากว่าวัยเก๋าอยากจะ Facebook Live เองบ้าง ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เข้าไปที่ Facebook แล้วไปที่หน้าโพสต์ ตรงใต้ช่องเขียนข้อความจะพบกับไอคอนสำหรับ Facebook Live จากนั้นตั้งชื่อคลิปที่จะถ่ายทอดสด เมื่อตั้งชื่อเรื่องเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ไปแตะที่ Go Live เพื่อเริ่มการไลฟ์หรือว่าการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ได้เลย แอปพลิเคชันจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แค่นี้ก็ได้เวลาที่เราจะถ่ายทอดสดแล้วล่ะค่ะ ซึ่งระบบจะส่ง notification ให้เพื่อนๆเข้ามาชมการถ่ายทอดสดของเราได้แบบอัตโนมัติเลยระหว่างการถ่ายทอดสด คุณก็สามารถดูจำนวนของผู้ชมการถ่ายทอดสดของคุณได้ และก็สามารถกดไลค์เพื่อนๆที่มาแสดงความคิดเห็นในช่วงระหว่างการถ่ายทอดสดได้ด้วยค่ะ รวมถึงหากคุณจบกิจกรรมการถ่ายทอดสดแล้ว ก็แค่แตะที่ finish เพียงเท่านี้ก็จบการไลฟ์ในครั้งนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยวัยเก๋ารู้วิธีการทำ Facebook Live กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเก่งขอเสริมทริคอีกนิดนึงค่ะ ว่าจะทำยังไงให้ Facebook Live ของเราน่าสนใจและก็น่าดึงดูดยอดไลค์มากขึ้น ข้อแรกเลยค่ะ อย่าไลฟ์พร่ำเพรื่อ เพราะว่าทุกครั้งที่วัยเก๋ากดไลฟ์จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆ หรือว่าผู้ติดตามอื่นๆ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเรากดไลฟ์ ที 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 การแจ้งเตือนนั้นก็ขึ้นแบบรัวๆในเครื่องของคนอื่นเช่นกัน จากการเรียกยอดไลค์อาจจะกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญแทนก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ อย่างที่สองคือควรจะแจ้งเวลาและก็หัวข้อที่จะไลฟ์ล่วงหน้า อย่าลืมว่าทุกคนไม่ได้ว่างที่จะมาดูเราได้เดี๋ยวนั้น เพราะฉะนั้นการแจ้งเวลาและหัวข้อก่อนล่วงหน้าก็จะเป็นการเรียกน้ำย่อยคนดูให้สนใจเนื้อหาของเรา และก็เตรียมตัวจัดเวลามาดูเราได้นั่นเอง สาม อย่าลืมทักทายคนดู เสน่ห์ของรายการสดคือคนที่อยู่หน้าจอเนี่ยสามารถพูดคุยกับคุณผู้ชมได้ การทักทายคนที่เข้ามาชม หรือว่าการเขียนคอมเมนต์พูดคุยกับเรา จะทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น แล้วก็อยากคุยกับเราต่อค่ะ สี่ เน็ตต้องแรง ถ้าเกิดเจอสัญญาณกระตุกเจอภาพแตกก็คงจะไม่สนุกนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคนเข้ามาดูแล้วไลฟ์ของคุณไม่ลื่นไหล ภาพดูไม่สบายตา ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะเลือกเลื่อนเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นทันทีค่ะ แต่ทั้งนี้เนี่ยการไลฟ์ Facebook ก็มีข้อพึงระวังอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าดู Facebook Live แล้วเจอเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เช่นเรื่องของความรุนแรง อนาจาร การกระทำผิดกฎหมายต่างๆ อย่างเช่นในข่าวที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ การไลฟ์ฆ่าตัวตายต่างๆ เหล่านี้ก็นับรวมเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ทุกคนรีบกด report หรือว่าแจ้งไปยัง Facebook ทาง Facebook จะได้ทำการลบเนื้อหาเหล่านี้ทันทีค่ะ ตอนนี้วัยเก๋ารู้แล้วนะคะว่าจะไลฟ์ Facebook เนี่ยต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นจากนี้อย่าลืมไลฟ์เรื่องที่มีประโยชน์ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วย ขอให้มียอดติดตามยอดกดไลค์เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ